เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงกระดูกดังกรอบ เมียพี่ชื่อหมวยนะเอเขางอนพี่อยู่ถือว่าพี่ขอ
อุ้ย น้อง ช่วยกูก่อนนอนดีกว่าปวดประสาทเล่นเกมส้นตีนนี่นอนจบใครจะดูก็ดู
เอเอ้ยนี้กระหังนะที่บ้านมุงมีฝาหม้ออันใหญ่ปากกุยอยากได้ปีกแต่ง
เออปีกแต่งพ่อมึงเถอะกูจะหลุดปีกแต่ง
ผมชอบสควิดเกมญี่ปุ่นมากครับลุง
จริงเหรอ
ผมดูไม่เคยจบเลยสักรอบแต่ก่อน
ทำไมวะทำไมต้องแตกอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
บอกปวดหัวเลยเปลือยยนเกมสุดท้ายบอกขอหยุดโดเนทก่อนนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้ายนะเราอะ
ไม่ได้ร้ายครับ
อู้งาน
สมาธิสั้นหมด
ไม่เคยมีสตรีมเมอร์คนไหนในประวัติศาสตร์ที่นอนรับยอดฟินฟินหน้าด้านได้แบบนี้ ลุงครับคุยกับสาวแล้วโมไว้ว่า56แต่ความจริงไม่ถึง49พรุ่งนี้จะนัดเจอแล้วต้องทำไงดีครับ
มึงพกมาลาไปด้วยแล้วมึงเอามาลาใส่ถุงแล้วยัดมาก
ชอบมากๆเลยค่ะคนดูนั่งน้ำลายยืดยิ่งกว่าชีสส่วนเอก็สับเกมไปมายิ่งกว่าหมูสับค่ะลุงเอไปไหนครับทำไมผมเห็นใจแอน
ลุงเออยู่นี่ครับ
แหมตั้งแต่มีครั้งแรกก็ไม่หยุดเลยนะนอนรับยอดเนี่ยฟินจริงๆ
ก็กูปวดหัวน้องกูมึนหัวเล่นเกมนี้
ลำดับต่อไปเชิญรดน้ำศพเอขอให้ทุกคนไว้อาลัย ลุงเอลุงเอตั้งใจฟังนะมะใดใดใดหลบหลบนกแสกมา ช่วงสาระและความรู้ลุงเอสามารถขยายได้มากกว่า50เท่าของขนาดตัว
ไม่ใช่ครับ
เอ้ยนี้ผีเปรตนะเวลามุงตะโกนออกบ้านมากูชู่วู่อยู่กูตกใจ
น้องผีเปรตชู่วู่อยู่เนี่ย
ลุงเอครับผมเพิ่งเข้ามาดูเล่นจูดี้ให้ดูหน่อยครับ ล่าเปลี่ยนไลฟ์เป็นให้อาหารน้องแล้ว อ้อยชุดเล็ก40ชุดใหญ่60เอาล่ะครับวันนี้เข้าสู่รายการลุงเอสอนหาตังกับเด็กยุคใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครูเอสอนหาตังฟรีผมให้20ครับขอเพลงเพราะๆสักเพลงครับเกี่ยวกับเจฟฟี่หน่อยครับ
เจฟฟี่ตีสิบ ไอ้ ชิบหาย
โปรโมคอสเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรอคะหายไวๆขอให้เป็นจริงๆนะคะ
กูไม่ได้ขอเป็นผู้ป่วยติด
เตรียมตัวสวดอภิธรรมผลการวิจัยเผยว่าอีลอนมัสใหม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าวต้มมัสและอีลอนใหม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมัสดาวเหนือ
ข้าวต้มมัดพ่อ
มันเหนื่อยเฮ้ยจริงๆ
จะไปเกี่ยวอะไรกันเล่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอควายตกมัน
อีลอนมัสข้าวต้มมัด
ว่าแล้วทำทรงไม่พอใจเกมทำทรงปวดหัวแล้วไปนอนรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามสูตรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดครู
ไม่เก้าอี้มันพังครับ
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเต่ามาเฟืองจะนอนชูวูกลางสตรีมเนื่องจากเกมไม่เข้าใจเอเป้าก็ขาดยังจะนอนโชว์คู่เหวยอีก ทุเรียนอะไรพูดได้คะ
ทุเรียนอะไรวะ
ทุเรียนทอค่ะ
ทุเรียนท้อ
โอ้โหอิดอกนอนแผ่รองแอเลยมั้งลุงคะนอนฟินฟินกินทุเรียนทอดขอให้ติดคอตายค่ะอีดอกค่ะ
มึงอีดอก
รักลุงเอนะคะขอบคุณที่ทำให้หนูมีรอยยิ้มเวลาหนูเศร้า
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไลฟ์สนุกมากๆครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นสตรีมเมอร์พรสวรรขั้นศึกขนาดนี้ ลุงครับปลาอะไรตกใจปลาสว่าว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  วะวะว่าเทาหายแจกค่าอัพใส่ 20 นะเอนิอินิงนิอินิงนิหาเอเอ้ยนี้ผีปอบนะกูว่าบ้านมุงไม่อะไรจะแดกแล้วจริงดูจากเจ้าของบ้าน
มาตัวว้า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  ว อ่ะ พี่ปอบโดร้องน้อง
ผมมีอารมณ์แล้วชอบซึมใช่แล้วครับผมเป็นโรคซึมเด้า
ซึมเด้านี่คือ
นั่งรับพรนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควะอภิวันตาเทมิทุกคนดูลิงยกมือไหว้ขออาหารครับ ลุงเอจูดี้โผล่รูดซิปด้วย
ไม่ใช่ครับที่มันแตกครับตอนชาร์จพลังครับ
นอนกินแบบนี้เขาบอกว่าสัมภากรจะเข้าเร็วๆนี้
เสือนอนกินไงพี่เป็นเสือไงน้อง
กูแบกอิฐแบกปูนได้วันละ300มุงนอนเฉยๆก็ได้เงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนก่ออิฐแทบตายไอชิบหายนี้นอนรับยอดชิวๆ
น้องกูจะทำยังไงฮะกูเล่นมือน่ะ
กูเสนอตอนโดเนทวุ่นวายกับคุณชายอ้วนชอบนอนลำดับถัดไปเป็นประวัติของผู้วายชนขอเชิญขกผู้มีเกียรติยืนไว้อาลัยด้วยครับ
วายชนพ่อมึงน้อง ประวัติวายชน
ลำดับต่อไปขอเชิญแขกทุกท่านวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับได้เลยค่ะ สะพานโค้งให้ดูฉ่ำๆหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงกระดูกดังกรอบ
ขอบคุณ100ด้วยนะครับ
ไหนๆจะเป็นบุญหูคนดูเป็นอย่างนะครับขอให้สปอนถอน เอ๊ะมันสะดุดตาผมมากเลยครับแว่นตาที่ลุงใส่มันคือแว่นอะไรนะบอกทีได้ไหม
ออฟตัสครับเป็นกองแสงครับ
ช่วงนี้ขอเสนอสบู่ตราฤาษีหลบมุมเสาจากการคาดเดาต้องเห็นเสาไม่เห็นฤาษี
จากการคาดเดานี่คือ
ลุงเอครับลุงจำตอนที่ซองกินฮันบอกนิ่งไวได้ไหมครับจริงๆมันต้องนิ่งไว้กูได้กลิ่นตด
จำได้
ลุงเอครับจูดี้ลุงเอห้อยมาถึงแล้วครับเก็บหน่อยเป็นเส้นเลยอายแทน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอเอ้ยนี้ผีกันนะกูไม่ได้มาหลอกกูจะมาบอกว่าแค่เกมโรบูทมุงโมโหกูว่ามุงหยุดเล่นเกมเถอะ ไม่เอาไรแล้วอาชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจอ้วนติดเตียง
ไม่ใช่ใจอ้วนติดเตียงครับน้องมึงอย่าด่ากูอย่างนี้กูสำนึกไม่ทันเนี่ย
ลุงเอลุกขึ้นไปกลางทีนอนแล้วไปนอนให้สบายใจ
ครับ นี่ไงที่นอน
กินขนมตอนนอนระวังชาติหน้าจะเกิดเป็นงูนะครับ
นี่ มึงอย่าบุกไอ้เหี้ยกูเขาไว้หลอกเด็กทั้งนั้นแหละเกิดเป็นงูเกิดเป็นงูไอ้เหี้ยก็ดีกูจะได้เป็นงูจงอางคนจะได้กลัว
นอนกินระวังอ้วนนะครับอ๋อลืมไปอ้วนอยู่แล้ว
แม่ง เออกูอ้วนอยู่แล้วแดกพ่อมึงก็ไปไง
โง่ ครูไวไรอะ เสร่อควาย
มึงไงทะเล
สาระอีกเรื่องทำไมสนามฟุตถึงไม่ปลูกต้นลิ้นจี่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเพราะถ้าปลูกเมืองจะเตะยังไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่
ทำไมวะ กูว่างั้นแหละ งูมึงถามแท้ๆ
ลุงเอครับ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 
เข้าหู ครับ ครับ
ผมแค่มีปัญหาด้านการได้ยินทำไมต้องตะโกนฮือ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 คุย
ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่ครับถ้าเราสดแล้วเผลอปล่อยในเราสามารถบอกเขาว่าหยอกหยอกได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้แล้วครับหยอกไม่ได้ครับมันเข้าไปแล้วครับ
เจริญแล้วประเทศไทยมานั่งโดเนทให้คนไม่เอาไรแล้วในชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอยอดคน
มึงบอกตัวเองด้วยน้อง
กระโดดตบ10 ครั้ง วันนี้เราจะพามาดูร่างอาจารย์ใหญ่ครับคนดู
ไม่ใช่ร่างอาจารย์ใหญ่เนาะ
ขอ28ครับพูดเล่นครับลุงสู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับสู้กับอะไรน้องให้กูสู้กับอะไร
ธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยทุกคนดูดิอายุ33และยังหลอนเหมือนเดิม
น้องกูไม่ได้หลอนนี่
ซ้อมใช้ชีวิตหลังเหตุการณ์สรรพากรยึดบ้านหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดหม้อไม่มีข้าวสุก
เปิดกระปุกไม่
สวัสดีทุกคนตอนนี้เข้าไหนไหนมุงจะนอนแล้วซอยพื้นให้จบจบไปดีเพื่อการเรียนรู้ของหนูค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถือว่าหนูขอนะคะ
มีข้าวสาร
ลุงเอครับ หุบปาก ยกมือขึ้น นิ่งไว้ ป้างงรอดแต่พ่อตาย
อะไรเข้าวินวะ
ถ้าเจอลุงเอผมจะถามพี่เคยดูตี10ไหมครับอย่าโดดถีบผมนะเด็กผมเอาหมูยัดไส้56อัดดักเอง
ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยครับ
น้องไปเล่นน้ำทะเลแต่ตอนนี้น้องเสียแล้วครับ
เฮ้ย
น้องไปเล่นใกล้งูจงอาง
น้องทะเลบ้านพ่อมึงมีงูจงอางเหรอ
ผลวิจัยนาซาออกมากแล้ว
ว่า
ปกคลิปใน YouTube ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในคลิปแต่อย่างใด
เฉพาะช่องกูนะ
ลาบลุงเอครับวันนี้มาแสดงการ์ตูนเรื่องโดเรมอนตอนบทสรุปและบั้นปลายชีวิตของใจแอนหรอครับ
ครับ ไม่ใช่บันปลายใจแอนน้อง
ไม่มะรึงมันสุดจริงนะเอนอนไม่พอนอนปล่อยลมผสมเนื้อโชว์อีกหน่อยคนดูต้องเช็ดขี้เช็ดฉี่ให้ลุงโง่บัดซบค่ะบอกรักน้องซินเดลหน่อยค่ะ
มันง่ายไป โอ้โห ดี มึงเรียกกูขนาดนี้กูบอกรักมึงอีดอก มึงกูไม่ตบมึงก็บุญแล้ว
ชาติหน้ามีจริงลุงเออย่าเกิดเลยนะครับ
โอ้โห พี่ไม่ได้ดักเจ้า
ลุงเอครับขอกำลังใจให้น้องผมหน่อยครับน้องเขาเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
น้องผมเป็นหมอ ใจแอนเดี๋ยวนี้เขาไม่รังแกคนแล้วหรอครับเลยมานอนเอาโล่
แอนเป็นเบาหวานครับขอบคุณมากครับขอบคุณ 500มากนะครับ
หลังโดเรมอนไม่เอาไรแล้วชีวิตนี้
เฮ้ยนอนได้500เลยเหรอขอบคุณมากครับ
เอเอ้ยนี้ผีบ้านะเมื่อวานกูก็บอกให้มุงนอนรับยอดมุงบอกไม่เอาเอามาวันนี้นอนเฉยกูจะบ้า
ครับ กูก็จะบ้าน้องขอบคุณ500ด้วยนะครับเฮ้ย นอนเฉยๆได้500เฉยเลย
ไอ จาฉันได เลียมันไม่เลียเวลาไฮแกคอี ลุงเอครับสู้ๆนะครับต่อให้ลุงจะป่วยติดเตียงแค่ไหนผมก็จะสนับสนุนลุงต่อไปนะครับ
ครับ น้องป่วยติดเตียง
น้องครับตอนให้อาหารอย่ายื่นมือเข้าไปเยอะนะครับตัวนี้มันชอบเลียมือมันโรคจิต
ทำไมอ่ะ น้องเลียมือพ่อ
ลุงเอเต้นต้อนนอนให้ดูหน่อย Skibidi Toilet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  ท่านผู้ชมจะเห็นเต่าหงายหลังพยายมลุกครับ
น้องเต่าหงายหลังพ่อมึง
ลุงเอครับ
ครับ
มีเงิน10 บาทก็หล่อได้
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ไปซื้อมีดโกนแล้วเอามาปาดคอเกิดใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนะนำ ทุกๆคนดูไว้นะครับนี่คือไส้เดือนกลายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเราจับได้แถวอุบล
เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะไลฟ์ TikTok ไปด้วยดีกว่าไลฟ์ TikTok ไปด้วยไม่ใช่กูจะไลฟ์
ลุกขึ้น
TikTok ไปด้วยเอาสองทางไปเลยรับของขวัญไลฟ์
พ่อมิดแม่
TikTok ไปด้วยสวัสดี TikTok ไลฟ์ TikTok ไปด้วยเอาสองทาง
ไม่เอาไรแล้วแดกแล้วก็เต็ด
ไม่ได้กินสองทางน้องมันตอบไม่ได้เดี๋ยวมัน
แป้งโยคีในรัศมีวงกลมเป็นแป้งนิยมใช้ได้ใช้ดีทาร่างกายสบายไข่ดี
น้องแป้งโยคีรัศมีวงกลมอุ้ยคนดู TikTok ก็ตั้ง 1,400 1,500 คนเลยอะ วุ่นวายไปหมดเนี่ย
หมื่นหลักแสนละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาธุ 99
เฮ้ยเดี๋ยว โดนแบนเฮ้ยได้ของขวัญด้วย ดูดิทุกคนได้ของขวัญด้วย
ตะกอนออกไปหน้าต่างว่ารักลุงตู่
เฮ้ย รักลุงตุ๊กไม่เอาน้องไลฟ์ TikTok อยู่ไลฟ์ TikTok ไปด้วย โอ้ TikTok ต่อก็คนดูเยอะ
ใจแอนเอ้ยกินนอนอยู่นั่นแหละไอชิบหายลุกมาเต้นโกโกว่าหน่อย 2,000 ตามสัญญาที่เคยบนไว้ครับท่านแน่ลุกไวเชียว
เฮ้ย
ลุงเอนอนนิ่งๆผมกำลังจะแคปส่งปัญญาปันสุขพร้อมแคปชั่นหนุ่มอัมพาตครอบครัวหันไร้เหลียวแล ลุงเอไปดูเปาวุ้นจิ้นมาไลฟ์ใน TikTok แล้วเข้าไปดูเร็วเขาจะประหารแล้ว
ใช่เหรอตอนจิ้นไลฟ์ TikTok เหรอ
พวกใจซามว่าลุงเอทำไม
เออ
คนมันพิการจะให้ทำไงได้ใครรู้ที่อยู่เรียกปอเต็กตึงไปรับหน่อย
น้องกูไม่ได้พิการอุ้ยของขวัญก็มาว่ะฝั่งนี้
เอเอ้ยจากโอดินมีคนโดให้เอง502คนแต่เองมัวแต่นอนไปจีบจ้วงแทงให้ข้าดูหน่อยไปเร็วๆ
เอาจริงเหรอ โอเคจีบจ้วงแทงนะครับจีบจ้วงแทง
เป้าแตกเหม็นหามว่า
จีบจ้วง แทงจีบจ้วง
เอครับผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ขอบคุณวิริยะประกันภัยมาช้าไม่ทันใจเคลมทำไมใครบอกให้มุงชน
แทง แคปชั่นไม่น่าเป็นประกันนะฮะ
งานวิจัยพบว่าทิชชู่เอาไว้เช็ดหน้าไม่ได้เอาไว้ซับน้ำตาแต่อย่างใดหลังจากชักว่าวมานาน ซับเนติก้าเล่วันไหนลุงเริง วิ่งลุงเอครับปลาอะไรมีสองหัวครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ปลาสองตัวผูกติดกันครับ
ครับ ปลาอะไรมีสองหัว TikTok ปลาอะไรมีสอง ปลาสองตัวผูกติดกันบอกด้วย
ชีวิตไม่เอาอะไรแล้วหรอ
ชีวิตไม่อะไรแล้วเหรอโดเนทเขาถาม
ซินเดลมาแล้วค่ะลุงรูสะดือเหม็นเปียกหนูขอซื้อหมูยอที่ลุงเอาไปแยงรูมหาสมบัติได้ไหม
เฮ้ยซินเดล ลูมหาสมบัติรู้จักลูมหาสมบัติไหม
ผมมีงานแนะนำเงินเดือนดีมากเหมือนเป็นแอดมินตอบลูกค้าชื่อบริษัทสล็อตพีจีตอบแชทลูกค้า
มีงานแนะนำเงินเดือนดีมาก เงินเดือนดีมาก ใช่ไปแล้วกูโดนเตือนเรียบร้อยน้องโดนเตือนขึ้นแป๊บเดียวโดนเตือนเลยอ่ะ
ศาลได้ตัด เอาลู่วิ่งก็ทำแคม
กูบอกแล้ว18บวกอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ เหลือเชื่อไหมล่ะ <laughs> โดนเตือนนะแล้วอย่างกูอ่ะบอกแล้วอยู่ TikTok ไม่ได้หรอกชี้นำทางเพศ
หมายสี่เหลี่ยมรับยอดสองทางเอาซักคุ้มเลยนะส้มเน่า
เนี่ย เขาเห็นเป้ากูแล้วชี้นำทางเพศแล้วเรียบร้อยนะครับชี้นำทางเพศนะครับโดนนะฮะเต้นแป๊บเดียวโดนเลยชี้นำทางเพศ
ลุงเอกร หมายสี่เหลี่ยม
<laughs> เรียบร้อยโดนแบนอาทิตย์หนึ่ง
สั่งผู้พัน
<laughs> สวยเลยปกติไม่ได้แบนแล้วช่างแม่งเถอะ
เต่ามะเฟืองตัวนี้ไม่ธรรมดาไอเออุบลฉายาของเขาไอหนุ่มเบ้ทรายฝันร้ายโรงทาน
เมื่อกันทำมาเฟืองอีก กูจะรั่วไอ้หนุ่มเบ้ซ้ายฝันร้ายลงทาน
ลุงเอครับผมคาใจนอนใหม่หลับมา5
ครับ
วันแล้วตอบผมหน่อยทรานฟอร์เมอร์ทำประกันรถหรือประกันชีวิตครับ
เป็นอะไรครับ มึงอย่านอนถ้ายากขนาดนั้นนะคือ TikTok เขาไม่ชอบคนเบ้ขวานะครับ
แอรอเอไรรอแอ
มันก็เลยเตือนมันอิจฉากูเบ้ขวานะครับเดี๋ยวว่ากัน
ลุง เมียพี่ชื่อหมวยนะเอเขางอนพี่อยู่ช่วยรำจีบจ้วงแทงให้เขาหายงอนพี่ได้ไหมถือว่าพี่ขอ
อุ้ย น้อง ช่วยกูก่อน
ข่าวด่วนมินตราฟ้องลุงเอขอหาดูหนังมิน
มาช่วยกูก่อนแล้วกูปล่อยไม่ได้ไอ้ กูอีหัก
หนูรักลุงเอนะคะ
กูปล่อยกูเจ็บนะ
คือมันต้องขนาดไหนวะเอพวกกูโดขนาดนี้ยอดมันไม่พอหรอเอไลฟ์
นี่ไง
TikTok YouTube เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมันหอมหวาน
ไม่ได้เงินมันหอมมึงกูอยู่เฉยๆโอ้โหน้องเรียบร้อยหักเลยเนี่ยละครพ่อมึงเถอะละครเนี่ยหักขนาดเนี้ย
ลุงเศษเดนครับผมให้ 2,050 ครับ
ละคร
เอโดเดี๋ยวนี้มุงฉลาดนะเก็บทั้งยอดจาก YouTube ไม่พอยังมาเอายอดจาก TikTok อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหัวการค้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวย
งอเลยเหล็กงอ หัวการค้าละครสิทธิ์คุงเงาะบิดออกจากกันขนาดเนี้ยละครเอสิทธิ์เงาะ เงาะกระป๋องไอ้ที่
ลุง Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet พ่องตาย
มี อารมณ์เต้นไหมมึงว่า เห็นไหม
ขอโทษครับ
อย่าขอโทษเลย
โทษพ่อง ลุกขึ้น come to Brazil welcome to Brazil come to Brazil welcome to Brazil จุกจ้าจ้าถูกจ้าจ้า
ก็อย่าร้องกัน
come to Brazil welcome
Welcome to Brazil เก้าอี้กูหัก
เอาไป 1,000 หันเชียวนะ
เฮ้ย ก็ต้องหันนะน้องมันหักเลยอ่ะมันต้องแพงอ่ะ
ชีวิตผมแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอปากเหม็นจัด
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้วว่ะ
ผมพอจะมีวาสนาได้ใช้ท่าหมากับลุงเอไหมครับผมเอาไม่แย่รูเบิกบานของลุงเอครับ
น้อง เอามึงมา ไรนี่ไหนก็ไม่อยู่แล้วมึงมา
ลุงเอครับทำไงเวลาตื่นนอนจูดี้ต้องเข่งครับด้วยนั่งเงียบสังคังจะขึ้นแล้วไอ้สัตว์
ข้ามา เฮ้ย ไม่ได้อยากได้นะชยาภาอย่าส่งอย่างนี้มันเกรงใจ
พรุ่งนี้โดนยางไซอะไรดีครับ
ชยาภา อย่าส่งอย่างนี้ไม่ชอบเลยอะ หยุดส่งเกรงใจแล้ว
ละครส่งให้พี่เป๋าซื้อเก้าอี้ให้ใหม่
ไม่ใช่ละครให้พี่เปาซื้อเก้าอี้น้องพอชยาภา เกรงใจอะ
ลุงเอต้นกาโวให้ดูหน่อยค่ะ
กะโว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 
ลุงเล่นอเมนตี้หน่อยสูตรบิดสูตรใหม่พังเก้าอี้ลงตีมต้นไลฟ์แอบขันน็อตให้เก้าอี้หัก
โอ้โหแอบมึงคิดได้เนาะแอบขันน็อตเพื่อให้ตัวเองเจ็บตัว
โดนเพิ่มให้อีก100พอใจยัง
ขอบคุณมากครับขอให้ขายดีๆนะครับขอให้กิจการรุ่งเรืองวุแตกเลยนะครับ
ลุงครับเพื่อนผมเอเอ๋ยนั่งยังไงให้เก้าอี้หัก
มึงก็ดูมึงก็ย้อนไปดู replay ไปดูนั่งยังไงอ่ะกูก็นั่งปกติ
ลุงเอตดที่เดียวเก้าอีพังเลยหรอครับ
ร้องไม่ใช่เกี่ยวกับลมตดร้องมันเกี่ยวกับสภาพในการนั่ง
ก่อนมีเพศสัมพันธ์ไม่ควรใช้ยาสีฟันคอเกตเพราะมันจะลดอาการเสียวเวลาโดนฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิบรีหน่อย
กูจะรู้ว่าแล้วใครไปใช้ยาสีฟันดีลดอาการเสียวเวลาโดนฟันใครอย่าไปใช้คอเกตนะเว้ยเวลาจนจะซี่กันมันลดอาการเสียว
ลุกหน่อยค่ะพัดโดนสาวเท ขอรีแอคไม่เอายอดโดแบบคุณชยาภาหน่อยค่ะ
ไม่เอา เชื่อพาพอแล้ว อย่าดู
ตอแหลอีควาย
มึงไอ้ควาย และก็ใช่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา stream ไม่ทันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยววันนี้ขอลงไปก่อนนะครับเพื่อที่วันพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าไปซื้อจะได้ไม่ต้องบิดพรุ่งนี้จะมาเล่นเกมเครียดมากเลยน้องทำอะไรไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะว่าเก้าอี้พังเนี่ยเซ็งเลยฝันดีทุกคนนะครับใครไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์ กูเกิดมาไม่เคยเห็นเขาทำอ่ะเฮ้ยกูทำอะไรแต่เรื่องอย่างเงี้ยกูเกิดมาทั้งชีวิต30 ปีกูก็ไม่เคยเห็นใครเขาทำกันสตรีมเมอร์ที่ไหนก็ไม่ทำไม่มีใครทำออกอากาศให้คนอื่นดูอะเด้าเก้าอี้แล้วโต๊ะกูเนี่ยโนหนึ่งเลยแหละเบอร์เดียวในไทยแลนด์ไม่มีใครเขาทำเลยแต่ละอย่างแต่ละท่าพาให้กูทำกูยิ่งเซ็งๆอยู่กูก็บอกไม่เต้นแล้วมึงไม่ต้องมาให้กูเต้น